เชิญเลยครับท่านอาจารย์ วันนี้เราเจอกับท่านอาจารย์นะครับ
กุมารทองหลุดลก
กุมารทองดูดรก
ใช่เป็น
ว่านยาสั่ง
ว่านกันยาสั่ง
ว่านกันยาสั่งนะแต่เราจะเรียกว่าว่านยาสั่ง
มวลสาร
มวลสารทำมาจาก
เกือบสามร้อยชนิด
สามร้อยชนิดนะครับเออนะครับ
กว่ากว่าชนิด
นี่ สร้างไว้นานหรือยังครับท่านอาจารย์
เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมา
อาทิตย์
ล่าสุดเลยอ่ะนี่ล่าสุดเลย
อาจารย์ก็พูดซะสะดุสะดุ้งเลยคือสร้างเมื่อปี
ที่ผ่านมาเลย
สองพันห้าร้อยสิบหก เดือนมีนาคมนะครับ
อ่า
สร้างสร้างไว้เยอะไหมครับอาจารย์
นี่ลองพิมพ์
พิมพ์มาจาก
สี่สี่ตน
ฮะนี่ลองพิมพ์
ใช่
ทำเป็นออเดอร์ลองพิมพ์ก่อนนะครับ โอ้หน้าตาเหมือนกับอ่าอีคิวสั่งเลยนะครับนะเหมือนเณรน้อย
กุมารดุจลก
กุมารดูดโลกนะครับเนื้อว่านยาสั่งของสำนัก อาจารย์เสือนะครับ อาถรรพ์หมื่นยันของเรานะครับ นี่นะส่วนผสมนี่มาจากอะไรเป็นหลักครับ ว่าน
พลายพลาย
ผงพลายนะผงพลายพลายแนวไหนฮะ
ว่าน
ไหว้หลายหลวงพ่อนะหลายสำนักใช่ไหมครับ
ใช่พลายพลายที่ให้ลาภให้โชค
ให้ลาภให้โชคนะเป็นพลาย
ไม่ซ้ำไม่ไม่ทำไม
ไม่ซ้ำเติม
ใช่ไม่ทำให้เราเป็นทุกข์ไม่ทำให้เรา บั่นทอนพลังงาน
อืมนี่นะนี่นะเออฮะ ใช้เขาเรียกว่าใช้มนอะไรเสกครับสมมติมน
บนอาถรรพ์แล้วกัน
มนอาถรรพ์เนาะมนอาถรรพ์เนาะ
เพราะแต่ละคนคือเคล็ดลับแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน
เคล็ดลับไม่เหมือนกันนะเขาคูเลนของเรานะครับ
ต่างคนต่างเรียน
ต่างคนต่างเรียนนะฮะ ครับนี่นะครับนะอ่านี่ก็คืออานุภาพดีไหมครับอาจารย์เฝ้าบ้านนะได้นะ ดูแลบ้านช่องห้องหับนะทุกอย่างนะเงินทองไหลมาบอกหวยได้ไหมครับบอกหวย
ได้ ทุกอย่าง ฮะ
บอกหวยได้ไหมฮะ แล้วแต่โชคลาภนะ
ได้บางครั้ง
มันโมโหนะบอกผิดนี่สิมันน่าโมโหจริงนะฮะไม่บอกซะอย่างดีกว่าอะไรเงี้ยบอกผิดอะไรเงี้ยนะ
ออกพี่ออกกินพิซซ่าไง
<laughs> เออก็ไม่เลย
กินไข่ต้มกินไข่
มีบอกผิดด้วยนะ
กินไข่ต้มแทน
นี่นะฮะ สำหรับคุ้มครองเนาะ
ใช่
เด็กนักเรียนก็ได้อยู่บ้านเฝ้าบ้านก็ได้นะครับหมื่นยันอาถรรพ์ของเรานะครับอ่ะนี่ก็คือ
ถูกถูก
กุมารทองนะครับ